สวัสดีค่ะมดดี้ค่ะ เจอกันแต่เช้า วันนี้มาคุยเรื่องสุขภาพเนาะ ให้ดูก่อน หน้าเมื่อก่อนเป็นฝ้าเยอะมาก วันนี้ ตัวช่วยค่ะ นี่มดดี้กินหยงเหิงค่ะ ไปช่วยทำให้เลือดสะอาดเนาะบางทีออกข้างนอกไม่สะดวกเราก็ใช้หยงเหม็งแทน ตัวนี้ เป็นแคปซูล จะแกะให้ดูค่ะ ให้ดูเนาะว่าข้างในเป็นยังไง อย่างน้ำเราอาจจะเห็นแล้ว แต่อย่างเม็ดเรายังไม่เห็น เกิดใครอยากจะทานเนาะเพื่อบำรุงสุขภาพ ดูแลสุขภาพนี่ อ้วก เห็นไหม กล่องหนึ่งก็จะมีประมาณนี้ เห็นไหมคะ ตอบโจทย์ได้ค่ะสำหรับคนที่ไม่อยากทานยาน้ำเนาะ อันนี้เขาช่วยได้ดีมาก สรรพคุณเหมือนกันนะคะ บำรุงตับไตหัวใจม้ามปอด ตอนนี้ปอดสำคัญนะคะโรคกำลังระบาด หาตัวช่วยดีๆ แต่จริงที่สำคัญเนาะตอนนี้เซซามี นี่งาดำค่ะ ช่วยเรื่องอะไร บำรุงประสาทเหมือนกัน อันนี้บำรุงสายตา เขาช่วยเกี่ยวกับบำรุงสมอง เกี่ยวกับพวกข้อต่างๆ ที่มันอักเสบอ่ะ อันนี้ช่วยได้ค่ะ อันนี้มอดี้นั่งสวดมนต์ทุกวันนะ ใช้ตัวนี้ดี จากคนอายุที่แบบ เลข5ปลายๆอันนี้ ตัวพึ่งเลยค่ะ เพราะอะไรเรานั่งสวดมนต์นานๆหรือเราลุกขึ้นลุกลงเร็วๆอ่ะมัน หัวเข่ามันไม่ค่อยได้ทำงานไม่ได้แล้วไง ตัวนี้ช่วยได้ค่ะ อันนี้กินควบคู่นะคะ อันนี้เช้าเนี่ย2 เม็ด คือทานแบบช่วงท้องว่างๆนะ มันจะดูดซึมเร็ว ทานคู่กันเลยค่ะ นี่2ตัวนี้คู่กันก็ได้ หรือจะทานตัวนี้ เนาะ แล้วก็อันนี้งาดำตัวนี้คือนี่มดดี้กินจริงๆกินประจำ เห็นไหมคะอย่างนี้เลย แล้วก็แกะอันนี้2 เม็ดคู่กัน เวลายุ่งๆนะคะ ก็เอาตัวนี้ช่วยค่ะ แต่ถ้าอยู่บ้านแบบ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ ก็เลือกที่จะกินแบบน้ำค่ะ สะดวกหน่อย อันนี้แบบขวดพกพานะคะ ขวดเล็ก แล้วก็ เช้ามานี่คือกาแฟ อันนี้กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ ก็มาบอกกล่าวให้ฟังว่าสุขภาพดีมดดี้วันนี้เกิดจากอะไร เกิดจาก ได้มีตัวช่วยดีๆ จากสมุนไพรของเรา งั้นแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ